การการบริจาคเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ ล่อแหลม นะครับเพราะฉะนั้นการจะบริจาคฝากใครไปทำบุญนั้นควรที่จะมั่นใจในตัวบุคคลคนนั้นและท้ายที่สุด ไม่ถ้าคุณแม่ทำดีนะคุณแม่ไม่ต้องไปหวั่นไหวอะไรทั้งสิ้น
ค่ะ ค่ะ
นะครับตัวเรารู้ว่าตัวเราทำอะไรอยู่นะครับ สิ่งที่มากระทบนั้นก็คือมาทดสอบ พลังใจของแม่ต่างหาก
ค่ะ
นะครับว่าคุณแม่จะจะจะเข้มแข็งไหมจะอ่อนไหวไหมกับสิ่งที่เขาติฉินนินทาเราหรือเขาว่าเรานะครับท้ายที่สุดสิ่งที่เข้ามาผมควรคิดว่าน่าจะขอบคุณเขามากกว่า
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะหนูต้องต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะ
นะครับเพราะเพราะเพราะเขาเพราะเขาคือ เตือนเพราะรักอย่างนี้ดีกว่านะครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าถ้าไม่เตือนก็คง
แล้วก็ ครับแล้วก็ถ้าคุณแม่จะชักชวนที่ทำบุญอะไรอย่างต่างๆเงี้ยนะครับก็ยังทำความชัดเจนให้ผมเอ่ออย่างอย่างที่บอกนะครับแยกบัญชีให้ชัดเจนแล้วก็จำนวนเงินก็ระบุให้มันชัดเจนนะครับอันไหนทำบุญก็คืออันทำบุญอันไหนรายได้ก็รายได้ต้องแยกกันอย่างนี้นะเพราะถ้าผมถ้าที่ผมดูเนี่ย
ค่ะ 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 ค่ะ
ไอ้บัญชีไหนก็ไม่รู้ที่บอกว่าสิบล้านผมยังดู สามสี่ บัญชียังรวมกันยังไม่ถึงล้านเลย
อืม
นะครับบัญชีของคุณแม่ส่วนตัวเนี่ยนะครับอันนี้มีบางคน
มีไหมสรุปเงินในบัญชีคุณแม่เออเออเออสรุปเงินในบัญชีคุณแม่มีเท่าไหร่ถึงสิบล้านไหม
เนี่ย อ่ะคุณหมีลองดูเป็น เนี่ยลองดูที่มัน
โหมันมันเยอะมากนะท่านผู้ชมมันหนามากนะ
เดี๋ยวก่อนเอาดูยอดสุดท้ายที่มันมันถึงสิบล้านไหมดูแต่ละอันเนี่ยผมเห็นสูงสุดอยู่แค่มันห้าแสน
ยอดสุดท้ายคือด้านบนถูกไหมคะ
อ่า
อ่าไม่ถึงนะ
อ่ะดูดูล่าสุดเลยเนี่ย
หน้าสุดท้ายครับ
ล่าสุดท้ายล่าสุด
หน้าหลังสุด
เหลือหมื่นกว่าบาทคือแต่แต่ว่าที่เงินที่ออกไปเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าออกไปไหนมาบ้างเนอะ
ก็นี่แหละค่ะตามที่เห็นเลยตามภาพที่เห็นเลยก็เอาไปทำบุญใครเขาเรียกว่าคนยากไร้หรืออะไรที่หนูโอนไปได้หนูก็โอนแต่
คราวนี้ผมถามนิดนึงบัญชีเนี้ยคุณแม่มีรายได้ส่วนอื่นเข้ามาในนี้ไหม
ค่ะ มีแต่ว่ามันก็มันเป็นสวนมันถ้าเป็นรายได้อย่างอื่นมันจะมีเข้าเป็นก้อนสมมติว่าแสนห้าหมื่นอะไรเงี้ยคือเราชัดเจนได้
อ๋อผมผมเห็นผมเห็นยอดสองล้านเข้ามา
อ่าสองล้านมันมาจากที่ที่หนูเอา
อืม
เงินงวด
เงินงวดเบิกออกจากบัญชีที่ว่าเป็นของญาติพี่น้องเงินงวดสร้าง
เงินงวดคือ
เงินงวดไปจ่ายค่าสลาก
ศาลา ต้องดูว่าเข้าตอนเช้าออกตอนบ่ายหรือเปล่าเพื่อมาจ่าย
อ๋อ
มันเป็นเงินของใครล่ะอีกสองล้านเนี่ย
ค่างวด มันเป็นเงินที่หนูเอาออกจากบัญชีที่ว่าเงินก่อสร้างนะคะพี่เจมส์
ของของเนนเนน
เป็นบัญชี
ปอด
ใช่ค่ะเป็น
เงินก่อสร้าง
เนนปอด
สามเณรฟอร์ด
ใช่ครับ
อ๋อ
อ๋อนี่เหรอนี่สองล้าน
ที่บอกว่าญาติญาติรวมกันมาให้อย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ค่ะ
พี่น้องครับ
อ๋อ
ใช่ค่ะเนี่ยค่ะ
พี่น้อง
อ่าเข้าสิบสี่ออกสิบห้า
ค่ะ
ครับอันนี้ก็แค่สองล้าน
อืม ค่ะ
ผมดูแล้วรวมทั้งหมดนี่ผมยังไม่เห็นเลยยอดสิบล้าน
ค่ะ
ครับ
ถ้าดูจากบัญชีส่วนตัวนะ
ค่ะ
ค่ะ
ดูจากบัญชีบริษัทก็สูงสุดก็ยิ่งอยู่มันสักสี่ห้าแสนเองครับ
ค่ะ
อืมเพราะฉะนั้นก็จะเคลียร์ประเด็นดราม่าที่บอกว่าโอ้ยมีเงินไปสิบล้าน
แล้วก็ขอเคลียร์นิดนึงพอดีมีบางท่านบอกว่าเอาบัญชีสามเณรไปเปิดรับบริจาคหนูผิดพลาดอยู่ครั้งหนึ่งคำว่าผิดพลาดคืออะไรอ่ามันเป็นบัญชีธนาคารไทยพาณิชย์เหมือนกันแล้วทีเนี้ยไม่มีลูกค้าเนี่ยขอบัญชี มีลูกค้าประมาณคนหนึ่งหรือสองคนเนี่ยขอบัญชีมาหนูไม่ได้ดูมันเป็นดันเป็นบัญชีของเนนแต่ดูได้ว่ามันเข้ามาแค่สี่ร้อยกว่าบาท
อืม
แค่นั้นเองค่ะ
อืม อ่ะแม่แล้วถ้าหลังจากนี้คนที่เขาบริจาคมาก่อนหน้านี้อาจจะร่วมบุญมาก่อนหน้านี้แล้วเขาตั้งใจว่าจะ ให้แม่เอาไปทำบุญแล้วเขาไม่มั่นใจว่าแม่เอาไปทำบุญหรือเปล่าแม่จะชี้แจงเขายังไงคะ
ก็นี่แหละมามาชี้แจงตรงนี้แล้วค่ะทุกอย่างมันออกมาเป็นภาพให้เห็นหมดแล้ว นะคะก็คือสิ่งที่หนูทำอะไรบ้างหนูเชื่อว่าคนที่เป็น เอฟ ซี หนูที่เขาเคยทำบุญกับหนูมาเนี่ยมันมีแต่คนเดิมๆนะพี่เจมส์ไม่มีใครหน้าใหม่เข้ามาเลยคนที่ท่านแบบมั่นใจของแม่นิดว่าแม่นิดทำจริงๆท่านก็มาทำบุญกับแม่นิดเหมือนเดิมหนูเชื่อว่าคนที่เคยทำเขาไม่มีปัญหาแต่คนที่มีปัญหาในโลกโซเชียลคือคนไม่รู้ แค่นั้นนะคะ ก็ฝากถึง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะว่า ทุกอย่าง อะไรก็ตามแต่ถ้าถ้าหลังจากนี้ถ้าอยากจะทำบุญนะคะก็อยากให้ไปที่วัดเลย
อืม
นะคะหรืออาจจะทำเหมือนพี่ทนายเจมส์บอกแม่นิดอาจจะไปเปิดบัญชีหนึ่งเลยแล้วก็จะอัพทุกครั้งว่าเงินเดือนนี้เข้ามาเท่า
อ่า
อ่
ไหร่ออกไปเท่าไห
อ่า
าอันนี้
ร่
อย่างนี้ก็ดีครับอัน
นะคะ
ชัดเจน
ชัดเจนครับใช่
ค่ะหนูก็จะอัพแบบนี้ก็จะเขียนเลยว่าเป็นบัญชีทำบุญถ้าตรวจสอบก็ให้ตรวจสอบตรงนั้นเลย
ค่ะ
นะคะแล้วหนูก็จะชี้แจงให้เด็ดขาดเลยทีนี้ว่าวันนี้มาสร้างวัดตรงนี้นะหรือช่วยค่าอะไรก็ตามแต่นะคะหนูก็จะแจ้งให้กับสังคมได้เห็นเพราะเชื่อมั่นว่าผู้ที่อยากจะทำบุญกับเราอ่ะมีเยอะ นะคะหลายคนก็บอกว่าไม่ได้ทำต่อไปแต่อันเนี้ยก็ค่อยว่ากันทีหลังถ้าจะทำจริงๆนะคะหนูก็จะทำอย่างนั้นก็คือเปิดขึ้นมาเป็นอีกบัญชีหนึ่งเลยถ้าคุณอยากจะทำบุญแล้วหนูจะมาอัพให้ดูว่าอาจจะเป็นสัปดาห์ละครั้งหรืออาจจะเดือนละครั้งว่าเงินออกเท่าไหร่เข้าเท่าไหร่
อืมอืมเอ๊ะแม่นิดแล้วมูลนิธิสุบรรณนิมิตนี่คืออะไรคะสุบินนิมิตใช่ไหม
ค่ะ อย่างนี้
ไม่เกี่ยวข้อง
ไม่เกี่ยวข้องกับเขาเลยหนูก็ยังไม่รู้ว่าทำไมไปไปพาดพิงกับเขางงมาก
อ่า
สุบินนิมิตเนี่ยเมื่อที่ผ่านมาเดือนที่ผ่านมาเนี่ยหลังออกโหนกระแสท่านได้นิมนต์สามเณรไปรับสังฆทาน แล้วหนูก็ตอนแรกปฏิเสธไปแล้วนะคะก็ได้ไปรับสังฆทานและหลังจากนั้นท่านก็เลยเห็นความน่ารักของเด็กอ่ะท่านก็เลยว่าเดี๋ยวหล่อเทียนเข้าพรรษาเนี่ยนิมนต์มาอีกนะ
อืม
อ่าเราก็คิดว่าจะมาตรงนี้ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับสุบินนิมิตนะคะเราไม่เคยรู้จักกันมาก่อนไม่เคยรู้จักกันเป็นการส่วนตัวเพิ่งรู้จักวันที่น้องไปรับกิจนิมนต์นี่เอง นะคะ
อืม
ไม่มีการเกี่ยวข้องและไม่ได้บอกว่าจะหาเงินเข้ามูลนิธิไม่ใช่เราไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง
อยากจะทิ้งท้ายอะไรกับสังคมและโซเชียลไหมวันนี้เราเจอหนักมากเหมือนกัน
ก็ก่อนอื่นเลยต้องขอบคุณโซเชียลนะคะแล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่ที่ตักเตือนอย่างเช่นอาจารย์ออสเนาะก็เป็นก็ต้องขอบคุณท่านที่ท่านจุดประเด็นนี้ขึ้นมาจนกระทั่งให้ให้สังคมได้รับรู้แล้วก็วันนี้ต้องขอบคุณ Top News นะคะที่เชิญเรามาให้เคลียร์ตรงนี้นะคะหากท่านไม่จุดประเด็นขึ้นมาสังคมคงไม่รู้แล้วหนูไม่รู้ว่าสังคมนี้จะคือคลุมเครือกับหนูอีกนานแค่ไหนนะคะถ้าท่านไม่เป็นคนที่จุดประเด็นขึ้นมาเนี่ยหนูก็คงคิดว่าเป็นเป็นตราบาปของสังคมไปอีกนานเลยเพราะวันนี้หนูได้เห็นว่าคนที่เห็นต่างกับหนูเยอะมากนะคะถ้าวันนี้ไม่เกิดขึ้นแม่แม่นิดจะไม่รู้เลยว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเราเราเข้าใจถูกมาตลอดว่าเฮ้ยทุกคน ที่ผ่านมาเราคิดว่าช่างเขาเถอะเขาไม่เห็นดีด้วยก็ไม่เห็นจะเป็นไรเลยเราก็สร้างของเราแต่เราไม่รู้ว่าโอ๊ยเขาไปขุดเรามาขนาดนี้ถ้าเราไม่มาเคลียร์วันนี้สิ่งที่จะเกิดขึ้นมันก็จะไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะแล้วก็หลังจากนี้อย่างที่แม่นิดอยากจะขอขอเพจต่างๆไม่ว่าจะเป็นเพจดังทุกเพจที่เอาคลิปน้องใบบุญหรือว่าแม่นิดไปขึ้นพาดหัวอะไรต่างๆนานาอยากให้ลบนะคะเพราะว่ามันจะเป็นภาพเผยแพร่ไปตลอดแล้วเมื่อคนไม่ได้เสพข่าวที่คุณโพสต์ไปแล้วเนี่ยมาเสพข่าวทีหลังเนี่ย เรื่องเดิมๆเนี่ยมันก็จะกลับไปอีกเรื่อยๆนะคะมันก็จะไปรุ่นสู่รุ่น นะคะวันนี้คืออยากจะขอความเมตตานะคะจากโซเชียลหรือว่าเจ้าของเพจเจ้าของ YouTube TikTok อะไรก็แล้วแต่นะคะสิ่งที่คุณโพสต์ไปนะคะอยากให้คุณเอาลงนะคะลบออกให้แม่นิดหน่อยนะคะเพราะว่าหนึ่งมันจะมีผลไประยะยาวถึงแม้ว่าวันนี้แม่นิดมาเคลียร์แล้วแต่อย่างที่พูดอะคนที่ดูก็มีไม่ดูก็มี
อืมอืม
นะคะอยากฝากตรงนี้กับสังคมนะคะขอความเห็นใจและเมตตานะคะ
ค่ะคุณพ่อคุณพ่อโต้ง
ก็ยังไงก็ก็ต้องขอบคุณ Top News นะครับที่ให้เวทีนี้กับแม่นิดในการเคลียร์ประเด็น แล้วก็อย่างที่แม่นิดว่าก็คือ มันมีมันมีข้อความที่ว่าช่องสื่อออนไลน์ต่างๆเอาเอาเอาตัวตั้งต้นข้อมูลตั้งต้นไปแล้วมันไม่ใช่เป็นข้อมูลที่เท็จจริงเป็นข้อมูลที่บิดเบือนก็ ต้องขอความกรุณาให้ช่วยลบให้ด้วยเพราะว่ามันจะทำให้ผู้อื่นที่ไม่ได้รับรู้มาเสพแล้วมันก็เข้าใจผิดเข้าใจประเด็นที่มันไม่ใช่ความจริง
ค่ะ
ครับต้องต้องต้องลบให้หน่อย